สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Short News ครับสรุปข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับสื่อดังเผยครับสเปอร์ครับเต็มเล็งดึงชาบีอลองโซ่ครับอดีตแข้งของหงแดงลิเวอร์พูลครับมาคุมทัพในซีซั่นหน้านะครับขณะที่บอลพนันถูกกฎหมายของอังกฤษครับยกให้เป็นเต็ง2ครับต่อจากยูเลียนนาเกลมันเท่านั้นครับโดยชาบีอลองโซ่ครับตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยขณะนี้เป็นผู้จัดการทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับที่กลายเป็นตัวเต็งครับที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ครับตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับโดยสเปอร์นะครับกำลังหากุนซือคนใหม่ครับหลังจากปลดอันโตนิโอคอนเต้นะครับแล้วก็ตามด้วยคริสเตียนสเตเลนี่นะครับก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยจะตั้งเป็นไรอันเมสันครับคุมทีมชั่วคราวเป็นก่อนนะครับโดยสเปอร์ครับค่อนข้างประทับใจผลงานของอลองโซ่นะครับที่ คุมทีมห้างขายยาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับรั้งอันดับ 6 ของตารางบุนเดสลีกาในเวลานี้นะครับแล้วก็ยังผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบรองชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกได้อีกด้วยนะครับโดยเวลานี้ครับอลองโซ่เนี่ยมีลุ้นครับแข่งกับยูเลียนนาเกลมันครับอดีตเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับขณะที่แวนซองกอมบานีแล้วก็เบรนดอนโรเจอร์ครับก็ต่างเป็นแคนดิเดตครับสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์เช่นเดียวกันครับลีดยูไนเต็ดครับประกาศยืนยันปลดโค้ชของทีมอย่างคาบี้กาเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมตั้งแซมอาราไดครับหนีตาย4นัดสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากลีดยูไนเต็ดนะครับเพิ่งปลดเจสซี่มาร์ชครับกุนซือของทีมในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตั้งคาบี้กาเซียครับมารักษาการนะครับแต่ว่าผลงานนะครับค่อนข้างน่าผิดหวังครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับ 17 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับโดย 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง 4 นัดนะครับเกมล่าสุดก็แพ้บอร์นมัธครับแบบยับเยินด้วยสกอร์1-4ครับขณะเดียวกันครับลีดก็ได้ตั้งแซมอาราไดครับเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับเพื่อพาทีมหนีตายครับสำหรับ 4 เกมสุดท้ายที่เหลือนะครับโดยโปรแกรมที่เหลือเนี่ยเรียกได้ว่าเจอกับทีมแข็งๆทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนิวคาสเซิลเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์ครับเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่หนักหน่วงพอสมควรครับสำหรับแซมอาราไดนะครับต้องรอชมผลงานของเจ้าตัวครับว่าจะพาทีมลีดยูไนเต็ดเนี่ยอยู่รอดหรือไม่ครับเดลี่เมลครับสื่อดังของเมืองผู้ดีครับรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับหมดสิทธิ์ใช้งานเตอาโกอาคันทาร่าครับกองกลางตัวเก่งของทีมหลังจากบาดเจ็บนะครับถึงขั้นต้องรับการผ่าตัดนะครับบริเวณสะโพกหลังจากที่ บาดเจ็บเรื้อรังมานานนะครับแล้วก็จะพักฟื้นตัวครับแน่นอนว่าไม่ทันแน่นอนครับสำหรับ 5 นัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทำให้เตียโก้คันทาร่าครับกลายเป็นนักเตะ ของลิเวอร์พูลครับคนที่ 2 ที่ปิดเทอมยาวครับต่อจาก กองกลางดาวรุ่งอย่างสเตฟานไบเซติชนะครับแล้วก็ปัจจุบันครับหงแดงเนี่ยมีนักเตะ 5 รายครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเบโตฟิเมโน นาบีเกตาแล้วก็คาวินแรมซี่นะครับโดยปัจจุบันครับลิเวอร์พูลครับยังอยู่ในเส้นทางครับลุ้น พื้นที่ยุโรปอยู่นะครับซึ่ง ต้องรอดูกันว่านะครับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาตัวรอดใน 5 นัดสุดท้ายนี้ได้หรือไม่นะครับสเวนโกรันอิลิกสันนะครับอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในปี 2008 นะครับออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับโดยเจ้าตัวนะครับเล่าว่า ราวๆเดือนพฤษภาคมปี 2008 นะครับบรรดานักเตะของแมนซิตี้เนี่ยนำโดยริชาร์ดดันครับกัปตันทีมเนี่ย ได้เข้ามาหารือเจ้าตัวนะครับแจ้งว่าผู้เล่นในทีมเนี่ยต้องการแสดงออกเพื่อประท้วงครับ คุณทักษิณชินวัตรนะครับเจ้าของทีมในตอนนั้นนะครับเนื่องจากปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ดีภายในทีมนะครับจากนั้นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็บุกไปโดนมิดเดิลสโบครับถล่มถึง8-1ครับกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ขาดลอยที่สุดในชีวิตการคุมทีมของเจ้าตัวนะครับก่อนที่จะถูกคุณทักษิณชินวัตรครับที่ไม่พอใจผลงานประกาศตัดสินใจปลดออกจากตำแหน่งนั่นเองครับ เลออนกอเลสกาครับกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกครับออกมาระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกเออร์ริงเบลฮาแลนด์ครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผายลมนะครับหรือว่าตดใส่ระหว่างเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับที่ บาเยิร์นมิวนิกครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับด้วยสกอร์1-1ครับแต่ว่ารวมผล 2 รอบครับเป็นแมนซิตี้ครับที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับโดยโกเลสกาครับออกมาเปิดเผยว่า ฮาแลนด์นะครับในระหว่างเกมเนี่ยเขาไม่ค่อยเคารพคู่แข่งเท่าไหร่ครับเขาเนี่ยผายลมทุกครั้งครับที่เราเข้าใกล้เขานะครับเขาทำแบบนี้หลายครั้งพอสมควรเลยครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่กำลังตามล่ากองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตครับอย่างแรนดัลโคโลมูอานี่ครับหลังจากตกเป็นข่าวกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยเดือนก่อนเนี่ยมีรายงานว่าแมนยูนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้พิจารณาแล้วนะครับล่าสุดครับสกายเยอรมนีครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูเนี่ยกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่ครับเพื่อโน้มน้าวกองหน้ารายนี้นะครับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้นะครับในขณะที่เจ้าตัวครับก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับโดยเอริกเทนฮากครับต้องการกองหน้าคนใหม่ครับเพื่อมาแบ่งเบาภาระของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่ประจำการในแดนหน้านะครับโดยขณะที่อองโตนี่มาซิอาลครับก็ยัง เรียกได้ว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงหลังก็ เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับจึงทำให้แมนยูเนี่ยต้องการกองหน้าเพื่อมาเสริมทีมนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆหากมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ see you again ครับผม